ดีค่ะวันนี้สาวเมืองบัว channel วันนี้ทานตำซั่วขนมจีนค่ะกับไก่หมุนค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย แคบหมูค่ะ ผักก็มีแครอท ผักกาดขาว อันนี้ก็แครอทแล้วก็ใบมะยมค่ะก่อนจะชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณแม่เอาบางปนกรุบกรุบเนี่ยจ้าเด็กคนมารับชมช่องสาวเมืองบัว channel ขอบเพื่อนๆทุกคนชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว channel สาวเมืองบัว channel ขอบคุณจากใจนะคะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้า แซ่บหลายค่ะโมจ้าไม่เอาบางปูนจ้าโมโหมงยมจ้า มาเพื่อนๆทุกคนมาทานด้วยกันจ้า หยอกนี่ค่ะยั่วๆเลยจ้า บรรยากาศหน้าบ้านค่ะอือหือทำเองผิดเองค่ะ มาจ้ะ อือหือแซ่บหลาย แคบหมูค่ะ กรอบอยู่เลยฮะ อือหือ แซ่บ มาจ้ะยั่วๆจ้ะ ตำใส่หอมแดงด้วยค่ะ นี่ค่ะหอมแดงยั่วๆเลยจ้ะ อือหือ แซ่บหลาย แซ่บค่ะโอ้ยเผ็ดสะใจ ทำเองเผ็ดเอง บรรยากาศได้ใจค่ะนั่งหน้าบ้านลมเย็นสบาย ใบมะยม อือหือของแซ่บ อือหือ แซ่บหลายจ้ะ ลมเย็นสบายช่วงเย็นๆ ตำเองพิดเองเด้อจ้า มาเพื่อนๆครับมากินด้วยกันครับอือหือ ใส่หอมแดงด้วยอร่อยมากครับ อือหือ ยั่วๆจ้ะอือหือ ซื้อไก่หมุนมาจ้ะ มาทานด้วยกันจ้าส้มตำมา มามามาจ้า อือหือ เรียกเพื่อนบ้านทานด้วยค่ะ อือหือแซ่บยั่วๆเลยจ้ะ อือหือ บรรยากาศก็ได้ใจค่ะ ตอนเย็นๆรถไม่เยอะค่ะ ในซอย อือหือ น้องบิ๊กไม่เข้ากล้องด้วย จะกินกับพี่ชาย แซ่บๆจ้ะ มาจ้า น้องบิ๊กกินด้วยไหม อ้าว มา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 
ค่ะ
อืมนึกว่าจะไม่มากินด้วยเอามามานั่งกินด้วยกัน
นี่ครับไก่
อืม
นุ่มอร่อยมากค่ะ
อืม เผ็ดไหม เผ็ดอยู่นะ
แซ่บเวอร์ค่ะ
อืม ยั่วๆจ้า
แซ่บๆเลยค่ะ
ไก่ย่างยั่วๆจ้ะ อืมไก่หมุน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ได้บรรยากาศลมเย็นสบายค่ะ
แซ่บๆเลยค่ะ
นี่เขาเรียกว่า กินข้าวนอกบ้านจริงๆค่ะเนี่ยนอกชายคา
นอกบ้านของจริงเลย
<laughs> นอกประตูมานิดเดียวฮะ แซ่บหลายจ้ะ
ค่ะ
อือหือ เอาไปไหนอ่ะ
ให้อะไรรู้ก่อน
เผ็ดเกินอ่ะ มีการเบรกด้วยบอกเผ็ด อร่อยใบมะยม ไงในซิบุลห้องจ่าจังงันจังไง เฮอสุดๆเลยจ้ะ เผ็ด อือหือ อืมมันจากแต่นั้น ไม่เห็นก็เห็น ออกตอนไหนไม่รู้ มาจ้า อือหือ ได้บรรยากาศหน้าบ้าน แซ่บหลาย มาจ้ะอือหือ สีสันอ่ะไม่จัดจ้านแต่ความเผ็ดเต็มที่เลยค่ะ อร่อยใบมะยมค่ะ แซ่บหลาย ไก่ย่างยั่วๆจ้า อือหือ อื้อหือ เผ็ดได้ใจค่ะ อือหือ อือหือ น้องกินส้มตำไหม อ้าว
หายเผ็ดแล้วครับ มากินใหม่
มาจ้ะ
แซ่บๆครับ
น้องบิ๊กเผ็ดเกินกลับเข้าไปในบ้าน ไปหาวิธีให้หายเผ็ดแล้วค่อยกลับมากินใหม่ <laughs> ไปหรือไม่ผัก
ค่ะ
อืม
เผ็ดมากเลยครับ
อืม มาเต้ยวางยาน้องบิ๊กแล้วล่ะ
เผ็ดครับ
สามแดงยั่วๆจ้ะ
อืมอร่อยมากเลยครับ
ข้าวหมูกรอบบ้าง
ใหญ่ชิ้นใหญ่เกินครับ ข้าวหมู
ไก่จ้ะ ทานส้มตำค่ะ อ้าวเผ็ดอีกแล้ว แล้วไม่กินไก่เนี่ย กินเผ็ดได้ทุกวันวันนี้กินเผ็ดไม่ได้ เริ่มตาม พายน้ำตาจะไหล ไม่ได้ ไหลเพราะเผ็ดนะครับ ไหลเพราะหัวหอม ขึ้นจมูกเกิน พวกน้องคุณด้วยเขาไม่กิน หัวหอมยั่วๆจ้ะ อือหือ ไก่ย่างค่ะ บรรยากาศรู้สึกว่าจะเริ่มอิ่มนะครับ ทานส้มตำ ถ้าสาวเมืองบัว channel ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆช้าต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจ ทำงานทำความสะอาดบ้าน วันอาทิตย์ก็ทำค่ะ ไปพาเด็กๆไปด้วยค่ะ เพื่อนๆไม่ว่ากันนะคะ โทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอโทษที่ว่าไม่ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไม่ได้ทั่วทุกทุกคน บางทีติดภารกิจ งานทำความสะอาดบ้านมันไม่เหมือนกับงานคือสะดวกที่เราบางทีเจ้าบ้านเขาว่าเขาไม่อยู่บ้านมั่งเราไม่สะดวกมั่ง ก็จะบางทีก็ไปวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย บางวันก็ได้ลงคลิปบางวันก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าติดภารกิจค่ะ สาวเมืองบัว channel ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ เสร็จแล้ว อยู่ส้มตำจ้ะ channel ก็ไม่ไหวนะครับสุดท้ายเราก็ยอม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะใครที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่สิ่งดีๆโชคดีๆเข้ามาในครอบครัวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายโชคเจียโชคเจียโชคดีโชคดี <laughs> เห็นเห็นไม่เป็นไรเข้าได้เข้าได้ไม่เป็นไร เข้าได้เข้าได้เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านต้องไกลกันอีกหน่อย เพื่อนบ้านค่ะเชิญเชิญน้องเขาทานด้วย พี่ดำไม่มาเดี๋ยวยังไม่มาทีเหรอ เราก็กะว่านั่งรอแกไม่มาสักที โอ้เข้าได้เลยเข้าได้